รู้หรือไม่ รถประธานาธิบดีสหรัฐที่ชื่อว่า The Beast สัตว์ร้าย หนักเกือบ เก้า ตัน ตัวถังเกราะหนาเท่ารถถัง กันกระสุน กันระเบิดได้ แถมมีเลือดสำรองของประธานาธิบดีติดไว้ในรถ เพื่อเหตุฉุกเฉินด้วย ภายในรถยังมีระบบสื่อสารเชื่อมตรงกับเพนตากอนและ nuclear code ประตูหนาเท่าเครื่องบินโบอิงเจ็ดห้าเจ็ด ปิดแล้วป้องกันแก๊สพิษได้ทุกชนิด ใต้ท้องรถติดระบบกันระเบิด และยางแบบ run flat ยิ่งแตกก็ยังวิ่งได้ แต่ที่ฮาคือความโหดระดับนี้เคยแพ้ลูกคลื่นถนนธรรมดาธรรมดามาแล้ว ตอนรถขับออกจากสถานทูตสหรัฐ มุมถนนลาดขึ้นลงพอดี ใต้ท้องรถติดกับพื้นเนิน ขยับไม่ได้ทั้งคัน ต้องเรียกรถอีกคันมารับประธานาธิบดีออกไปแทน นี่แหละถึงจะกันระเบิดกันกระสุนได้ แต่ถ้าถนนไม่เรียบ สัตว์ร้ายก็แพ้ลูกคลื่นธรรมดาธรรมดาได้เหมือนกัน และคลิปเหตุการณ์นี้ยังกลายเป็นไวรัลทั่วโลก พิสูจน์ว่าต่อให้รถจะเทพแค่ไหน ก็สู้ฟิสิกส์ไม่ไหวจริงๆ